ห้องน้ำนั้นนะครับแม้ว่ามันจะเก่ามากก็ตามแต่มันก็ยังคงเนี่ยใช้ได้อยู่ ยังคงมีพนักงานหลายคนครับมาใช้ห้องน้ำห้องนี้ เพราะว่ามันเป็นห้องน้ำที่อยู่ใกล้กับลายผลิตที่สุดแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นช่วงหยุดยาวปีใหม่อะครับ ห้องน้ำที่มันเก่าเนี่ยมันก็เลยถูกทิ้งร้างไป เพราะว่าไม่มีพนักงานเนี่ยมาทำงาน มันตรงกับช่วงหยุดยาวพอดี คนงานทุกคนนะครับเขาก็ต่างหยุดงานไปเที่ยวหัวหน้าก็ถามพี่นุ่นนะครับว่าเป็นไงนุ่นตรงนี้อยู่คนเดียวได้ใช่ไหมพี่นุ่นแกก็ตอบครับว่าอ๋อได้ค่ะได้ค่ะงั้นถ้าอยู่ไม่ได้ยังไงโทรมาหาพี่นะ หลังจากนั้นนะครับ หัวหน้าเนี่ยก็เดินจากไป ส่วนเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งครับที่อยู่ผัดกลางวันแกชื่อว่าพี่วัน พี่วันเนี่ยแกพอมาเห็นว่าพี่นุ่นนะครับมาเป็นรปภใหม่มาเปลี่ยนผัดกับแก พี่แกก็มีการทักทายเล็กน้อยก่อนจะเดินไปเก็บของของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นนะครับพี่นุ่นก็สังเกตเห็นว่าพี่วันเนี่ย เดินเข้าไปทางห้องน้ำเก่า แล้วก็หายไปประมาณยี่สิบนาที ก่อนจะกลับออกมาพร้อมกับธูปกำมือหนึ่ง ตอนนั้นนะครับ เธอเนี่ยได้เห็นว่าพี่วัน เดินออกมาจากห้องน้ำครับถือธูปมาซึ่งธูปที่ถือมาครับคือเป็นธูปที่แบบจุดแล้วก็มีควันแล้วนะครับแกเดินพร้อมกับธูปมีควันเดินออกมา จากนั้นนะพี่วันแกก็เดินเอาธูปเนี่ยครับไปทิ้งที่ถังขยะ พี่นุ่นมองเนี่ยก็เกิดความสงสัยครับ ว่าพี่วันเนี่ยแกทำอะไรของแก แต่พี่แกเนี่ยคงจะมองนานไปหน่อยจนพี่วันเริ่มรู้ตัวครับ พี่วันก็เลยหันมาพูดกับพี่นุ่นประมาณว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวพี่เอาธูปมาไหว้ขอหวยเฉยๆ หลังจากนั้นนะครับ พี่วันเนี่ยแกก็เดินจากไป พี่นุ่นในตอนนั้นนะครับก็เริ่มสงสัยแล้วว่า ไอ้ห้องน้ำเก่าๆเนี่ย ข้างในมันมีอะไรกันแน่ ทำไมถึงต้องไปจุดธูปขอหวยข้างในนั้น แต่พี่แกก็ได้แต่สงสัยครับแล้วก็ไม่ได้ถามใครทั้งนั้น เพราะว่าพี่นุ่นเนี่ยอยู่จุดตรงนี้ครับประจำการอยู่จุดเดียว ไม่มีเพื่อนร่วมงานคนอื่นมาอยู่ใกล้ๆหลังจากที่เธอครับเห็นว่าพี่วันเนี่ยเดินกลับออกไปแล้ว เธอก็สัมผัสถึงความกลัวของการทำงานกะดึกกลางคืนได้อย่างดี เพราะบรรยากาศตรงนั้นนะครับที่อยู่เนี่ยคือมันเงียบมาก และมันก็วังเวงราวกับโรงงานร้างเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืนท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด จู่ๆครับประตูตรวจจับโลหะที่เอาไว้ให้พนักงานเดินผ่านเพื่อตรวจโลหะแล้วก็อาวุธเนี่ย ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับตรงจุดที่พี่นุ่นนั้นอยู่ ปรากฏว่ามันส่งเสียงร้องขึ้นมา เหมือนกับมีคนเดินผ่าน พี่นุ่นได้ยินอย่างนั้นก็สะดุ้งขึ้นมาทันทีครับ มองหาต้นทางของเสียงที่ทำให้ประตูตรวจจับโลหะเนี่ยมันร้อง ปรากฏว่าที่มองไปก็ไม่เจออะไรเลย แกก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าเครื่องมันอาจจะรวนมั้ง